จากไทเป Fish Market นะครับ เราก็จะไปไทเปหนึ่งศูนย์หนึ่งครับ แท็กซี่อีกแล้ว วันนี้เราจะไปไทเปหนึ่งศูนย์หนึ่งครับ ผ่านโชว์รูม รถหรูปอร์เช่นะปอร์เช่ บี เอ็ม เบนซ์ เป็นโชว์รูมไม่รู้รถใหม่รถเก่านะ อันนี้ก็เป็น car care พอดี นั่งแท็กซี่ไปไทเปหนึ่งศูนย์หนึ่งนะ ก็จะได้เห็นวิวทัศนียภาพ จริงๆเราไปรถไฟฟ้า เอ็ม อาร์ ที ก็ได้ แต่ว่ามันต้องเดิน เดินใช้เวลาพอสมควรเลย เริ่มเมื่อยแล้ว แต่นั่งแท็กซี่มันก็จะใช้มีค่าใช้จ่ายมากมากมากขึ้น
ไม่ค่อยได้เห็นรอบ
แต่ก็จะได้เห็นเมืองข้างบน ถ้ามีเวลาจริงๆอ่ะนะนั่งรถเมล์ นะครับ อันนี้เหมือนจะขึ้น ทางด่วนหรือเปล่า หรือสะพานประมาณเนี้ย
นั่นไง
โอ้ไทเปหนึ่งศูนย์หนึ่งอยู่นู่นขวามือ อันนี้สนามบินนะสนามบิน คาโก้เปล่า
ต้องมีสามอ่ะ
แต่อันนี้ไม่ใช่ไม่ใช่เถาหยวน อ่าเราเห็นไทเปหนึ่งศูนย์หนึ่งอยู่ข้างหน้านะครับ กับเมฆฝนครึ้มๆไม่รู้ข้างหน้าฝนตกหรือเปล่านะครับ
สี่กิโล
นี่ถ้าเรา นั่งรถไฟฟ้าก็ยังเดินอยู่ในใต้ดินอยู่เลยหรืออาจจะยังเดินไม่ถึงสถานีนะครับ พูดง่ายๆนะทริปนี้เราใช้เงินซื้อเวลาเงินซื้อเวลาคือแท็กซี่ ถ้ารถไม่ติดนะแท็กซี่ก็ ให้ความเร็วได้มากกว่าการไปนั่งรถไฟฟ้าเพราะว่าการนั่งรถไฟฟ้าเนี่ยเราจะต้องเดินไปหาสถานีและเดินในสถานีอีก ซึ่ง ก็พอสมควรเลยนะ พูดง่ายๆใช้เท้าเยอะมาก ถ้านั่งแท็กซี่ก็ประหยัดเวลาแต่เปลืองเงินขึ้นอีกนิดนึง อีกเท่าตัว ก็จบด้วยแท็กซี่ มาที่ไทเป หนึ่งศูนย์หนึ่ง แล้วเราก็มาถึงไทเปหนึ่งศูนย์หนึ่งนะครับเนี่ยฮะอยู่ตรงนี้ครับ โรงแรมเราอยู่ตรงไหนไม่รู้ครับ เอาเป็นว่าเดี๋ยวนี้ง่ายครับมาเที่ยวแท็กซี่ก็สบายๆข้างล่างเป็นห้างฮะ ฮัลโหล ช้อปปิ้งไหมลูก
ชอบจ้า
ให้งบห้าร้อยนะ เดินกันครับไทเปหนึ่งศูนย์หนึ่ง อากาศดีมากเลยครับออกแนวหนาวเลยครับ มุดรูดีกว่าครับ ออกแนวหนาวครับ เมืองไทยร้อนตับแลบ เราเข้ามา ขอแวะซื้อนาฬิกานิดนึงครับ นี่ครับ ไม่รู้ใครเตะอะลูก เนี่ยปาเตะฟิลิปครับ ว้าว ว้าว
For display only.
นี่แหวนเหรอ แหวนนาฬิกาเหรอ อะไรอ่ะ
ไม่รู้
มันนก
อ่าเรามาดูนะครับปาเตะฟิลิปครับ ไม่รู้เรื่องเลยครับ อ่า ดูไม่ออกครับ ใครชอบรุ่นเก่าครับลาโด เดินเที่ยวห้างกันต่อไปครับ ชมปาเตะฟิลิปในห้างไทเปหนึ่งศูนย์หนึ่ง เดี๋ยวจะขึ้นชั้นหนึ่ง เฮ้ยเดี๋ยวจะไปดูวิวครับ คนละหกร้อยดอลลาร์ ในห้างไทเปหนึ่งศูนย์หนึ่งนะเขามีการโชว์ ดอกลิลลี่พอดีครับ กาแฟที่นี่ก็ตกประมาณร้อยสิบร้อยยี่สิบร้อยสี่สิบ ประมาณนี้นะ อันนี้อะไรลูก มอกะลอง
อันนี้น่าจะมากับเราน่าจะชิ้นละร้อยหกห้า
ร้อยหกห้าบาท เอ้ย
ชิ้นละ
ไทเป ก็ตกประมาณร้อยเจ็ดสิบกว่าบาทต่อชิ้นนะต่อชิ้น อันนี้เป็นโซนที่ เข้าไปชมอะไรสักอย่างหนึ่งไม่ดูสกายไลน์ อ่าเดี๋ยวดูนะ โอ้สามร้อย
ภาษาอังกฤษอยู่ไหน
สี่ร้อย
รอบนั่นคือรอบใช่ป่ะ สกายไลน์ 啊，然后呃，它是发票吗？
อ่าสรุปเท่าไหร่นะ
หกร้อย ชั้นแปด
เราจะขึ้นชั้นแปดสิบแปดกับแปดสิบเก้านะครับ ทั้งหมดเท่าไหร่
พันแปด
พันแปดร้อย
คนละหกร้อย
คนละหกร้อยนะพันแปดร้อย
นี่ไงสกายไลน์
เมื่อเราได้ตั๋วเรียบร้อยครับก็มาเข้าคิวตัวนี้ครับ เจ้าหน้าที่เรียกเรา เรียกเราไปทางโน้นนะ
ลูกเดินตามมาเลยป่ะอ่ะไม่ได้ลูกไม่มา
เราก็ต้องผ่าน security ในการตรวจ นะครับ อาวุธตรวจวัตถุนู่นวัตถุนี่ประมาณนั้นนะ อันนี้ก็ถ่ายรูป เดาเลยถ่ายรูปเสร็จแล้วเดี๋ยวไปซื้อ เราเข้าด่าน โฟโต้เราจะซื้อหรือก็ไม่ซื้อ
ซื้อก็ได้ไม่ซื้อก็ได้
อ่า
ดีไซน์
อ๋อคนก็ขึ้นเยอะเหมือนกันนะเนี่ย นะต่อคิวครับต่อคิวครับขึ้นไทเปหนึ่งศูนย์หนึ่งไปดูวิวชั้นชั้นที่อะไหรนะลืมละ
แปดแปดแปดเก้า
แปดแปดแปดเก้าเอ้ยเหมือนเท่ากับใบหยกบ้านเราเลย
วันนั้นเรากินชั้นที่เท่าไหร่
เฮ้ยใบหยกบ้านเรานี่หกร้อยห้าสิบมีข้าวกินด้วยนะ
ใช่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 
<laughs> แต่อันนี้อันนี้หกร้อยหกร้อยกว่าบาทไม่ได้กินอะไรเลยนะ เออ
อ๋อเขาให้อะไรไม่รู้เครื่องดื่มคนละร้อย
ให้คูปองอ๋อ เดี๋ยวไปดูกันครับ
คูปองเครื่องดื่มอาหารคนละร้อย
จุดนี้เขาก็จะโชว์ลิฟต์นะ ลิฟต์ high speed ของเขานะฮะตรงนี้ อ่ะเข้าไปครับ นี่
high speed เลยนะ
เออ กดปุ๊บถึงปั๊บ เราจะขึ้นไปชั้นอะไรแปดแปดเนาะ
แปดสิบแปด
อ๋อขึ้นลิฟต์
แต่เขาบอกด้วยถึงไหนแล้ว
อ่านี่ขึ้นแล้วฟุบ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 นี่
ถึงไหนแล้วโอ้เร็วมากเลยอ่ะ โอ้ยหูหูหู
โอ้โห หูอื้อเลยครับ โอ้โห เร็วมากครับ หูอื้อเลยครับ ถึงแล้ว
ใช้เวลาเท่าไหร่สามสิบสอง second เหรอสามสิบสาม
ไม่รู้ไม่ถึงนาทีอ่ะ
สามสิบสามสิบหกวิ
เออสามสิบเจ็ดวิ
สามสิบเจ็ดวิ
พร้อมเปิด ถึงเรียบร้อยครับสามสิบเจ็ดวินาที
โหถึงชั้นแปดสิบแปดเลย
แปดสิบแปดครับ ซื้อไปใช้ที่บ้านสักตวง
คุ้มไหมหกร้อยคุ้มอยู่
เออ พอเข้ามาก็ประมาณนี้ครับ
โอ้นี่ พี เอ็ม สองจุดห้าหรืออะไร
หมอกครับหมอก
มาจากเมือง พี เอ็ม นะ
ได้มาซิ่งนี้ไหมลูก
ที่นี้ไม่มีคนมา
เราก็จะชมกัน มายืนตรงนี้ มีสั่นมีสั่นตึกมันเฉียงออกอย่างนี้มันทำให้เห็นชัด เออ เดี๋ยวเราทำใจแป๊บนึง มันจะเสียวๆหน่อย เรามาดูนะครับภาพรวมเมืองไทเป ก็เป็นแท่งๆเป็นตึกๆมองมาด้วยวิวๆไปด้วย ไอ้ตอนไปใบหยกไม่วิวมาที่นี่มันวิว นั่นสนามบินครับ แต่ไม่ไม่ใช่สนามบินเถาหยวนนะ คนเขาก็มาชมกันไหนจะตาลายว่าไอ้ปุ่มๆอยู่บนพื้นเนี่ย เที่ยวไปพึมพำไปพึมพำไป มีแม่น้ำนะครับมีสะพาน นี่น่าจะเป็นสนามกีฬาสเตเดียม อืมมันกระจกข้างนอกมันมัวมัวนิดนิด ด้านบนก็จะมีขายกาแฟนะครับ ขายขนม แบบไต้หวันเนี่ย กล่องละร้อยหกสิบแปดบาท อ๋อร้อยเจ็ดสิบกว่าบาทครับ อันนี้ก็จะเป็นกาแฟ น่ากินอะไรลูก อันนี้อะไร กระจกว้าว อ๋อกระจกสะท้อนแต่ผมก็ไม่ค่อยชอบกระจกเท่าไหร่ เหยียบแล้วมันเสียว คือกระจกตรงนี้มันมัวไปนิดนึง มันทำเลยไม่เห็น ไม่ค่อยเห็นภาพชัดเท่าไหร่ ไทเปนี่ประกอบไปด้วยภูเขา แวดล้อมนะ อ๋อตรงนั้นเป็นอุโมงค์ครับอุโมงค์ ทะลุไปข้างหนึ่ง อ๋อไปอุโมงค์ไปทางนู้นครับ ดูแล้วไทเปหนึ่งศูนย์หนึ่งก็สูงสุดนะของเมืองไทเป หรือเปล่า น่าจะใช่นะ เออดูตึกอันนั้นเนี่ยบิดตัวได้ด้วย นู่น ตรงนี้เป็นลูกตุ้มนะเหมือนกับลูกตุ้มที่ balance น้ำหนักให้ไทเปหนึ่งศูนย์หนึ่งนะครับ นี่สลิงนะครับแต่ก็เอาสีทองมาทา ลูกตุ้มทองยึดด้วยสลิงยักษ์ สี่จุดจุดละสี่เส้นครับ เนี่ยข้างล่างเดี๋ยวไปดูแล้วก็มีระบบโชคนะครับโชคอัพ จุดนี้ก็จะ present ว่าลูกตุ้มเนี่ยมันช่วยไทเปหนึ่งศูนย์หนึ่งได้ยังไงนะครับ เขาจะมีคูปองให้เรานะครับเนี่ย ร้อยร้อยร้อยคนละร้อย เพื่อมาแลกเครื่องดื่มแต่เครื่องดื่มนั้นจะต้องมีมูลค่าสองร้อยกว่าบาทขึ้นไปสองร้อยกว่า ขึ้นไปเช่นถ้า ของชิ้นนั้นร้อยกว่าบาทไม่ได้ถ้าของชิ้นนั้นสองร้อยกว่าบาท เอาอันนี้ไปแลกร้อยหนึ่งได้ เอาไปเป็นส่วนลดอะ ขึ้นมาชั้นบนครับ จะส่องดูเชียงใหม่เหรอลูก
สกายไลน์อ่ะไม่รู้เหมือนกันสกายไลน์ไงหนึ่งศูนย์หนึ่งศูนย์หนึ่งเลย
อ่า ขึ้นไปอีก นี่ครับไทเปหนึ่งศูนย์หนึ่ง ตอนนี้อยู่ชั้นนี้ครับ บนสุดสกายเด็ก แต่ถ้าเราขึ้นไป นู่นชั้นยอดสุดก็ต้องบนหนึ่งชั้นหนึ่งศูนย์หนึ่งอีก
แบบใกล้ๆเลย
เรามาดูลูกตุ้ม balance น้ำหนัก ชั้นแปดสิบแปด
สองกิโลเองลูก สองโลลูกตุ้มเนี่ยสองโล
เรามาที่ food court ครับ ลงลิฟต์มา
เราต้องเข้ามาที่ตึกตัวตึก
อ่า เราก็หาให้เจอแล้วกัน food court ที่ไทเปหนึ่งศูนย์หนึ่งมี นี่ครับ food court อยู่นี่ครับ ราคาก็ เขาว่าถูกเดี๋ยวดูกันนะว่าประมาณเท่าไหร่ เนี่ย food court ครับ อืมนี่ร้อยเก้าสิบแปด คำว่าถูกก็ประมาณ สองร้อยกว่าบาท มีหกชิ้นสองร้อย โดนัทครับ อันนี้ก็ชาครับ ชาแก้วเท่าไหร่ดูดิหกสิบแปดสิบห้าครับ แปดหกสิบแปดสิบห้า ใน food court ในไทเปหนึ่งศูนย์หนึ่ง อาหารก็ตกเฉลี่ยสองร้อยครับสองร้อยบาท สองร้อยกว่าบาท ร้อยเก้าสิบกว่า ไทเป ยู เอส ดอลลาร์ เรามาดูราคา Starbucks ดูราคา Starbucks แป๊บหนึ่ง Starbucks กลับถูกไปเลยนะครับห้าสิบหกสิบ อ๋อไม่ใช่ตาลายร้อยแปดสิบครับ แก้วละประมาณสองร้อยบาท ว้าวนำเสนอครับมาการองนะครับมาการองหนึ่งพันกล่องละนะครับหนึ่งพันแปดร้อย หนึ่งพันแปดร้อยไต้หวันดอลลาร์ครับหนึ่งกล่องมี หกสี่ยี่สิบสี่ยี่สิบสี่ชิ้นประมาณสองพันบาทครับ นำเสนอเลยนะครับใครจะกินก็กินนะครับผมไม่กินครับ อ้าวมาดูนะครับผลิตภัณฑ์อะไรเนี่ย ถั่วพวกถั่วตระกูลถั่วทั้งหลาย อ่าถุงละร้อยสี่สิบไต้หวันดอลลาร์
นี่ตึกอยู่นี่
เราก็อำลานะครับไทเปหนึ่งศูนย์หนึ่ง นั่ง เอ็ม อาร์ ที ครับปะ go ไม่ใช่ go home go โรงแรม ซิเมิ่นครับ ย่านซิเมิ่น กลับไปนอนก่อน เดี๋ยวตอนเย็นมาเดินใหม่